Peekaboo.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็มาพบกับช่อง พิ้งกี้ Chanal อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาลองตัวใหม่นะคะ พอดีไปเจอในเซเว่นมาค่ะ จะเป็นตัวนี้เลย Sasi นะคะ เป็นแบบ มีสองอันแบบนี้นะคะ อันที่หนึ่งก็จะเป็นแบบเบลอรูขุมขนนะคะ เป็น primer นะคะ แล้วก็อันที่สองนะคะ ก็จะเป็น BB นะคะ SPF 40 PA บวกบวกบวกนะจ๊ะ เราก็จะมาดูเนื้อข้างในนะคะ อันนี้เราทาครีมกันแดดไว้แล้วเนาะ เนี่ยค่ะ เนื้อข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ
สีชมพู
ใช่ ก็คือจะเป็นขาวๆแบบนี้เลย เป็น primer แบบนี้เลยนะข้างใน อันนี้คือเราทา primer ไว้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาลองลง BB กันเนาะ ดูสีสักก่อน <laughs> สีจะเป็นยังไง เดี๋ยว แป๊บนึง เมื่อกี้ลืมลิปนะคะ อันดับแรกนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เราจะทาลิปแก้ปากดำของ หน้าจุ๊บก่อนเลย ใช้มาหลายปีแล้วนะคะ ปากชมพูจริงๆ ชมพูไม่ไหว แล้วก็จะทาลงไปก่อนเลยจ้า เหมือนเดิม ยิ่งใช้ชมพูกว่าเดิม แล้วต่อไปนะคะ ก็จะมาลงนี่เลย Sasi นะคะ Sasi Duo BB Primer นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสวอชสีให้ดูก่อนเนาะ อันนี้คือมีเบอร์เดียวนะคะ ที่ร้าน ไดโซนะคะ โอ้ สี เหลือง แปรงต่อ ดูสีนะคะ ก็จะมาวอร์มบนมือก่อน เหลืองอยู่นะ ทุกคน ก็จะลงไปเลยจ้า ปั๊บ ปั๊บ อันนี้เราแตะเยอะเกินไปหรือเปล่า นี่ แล้วก็จะมา ไม่ให้ทาเยอะนะคะ ก็จะมาลงด้วยแปรงนะคะ แปรงคอนซีลเลอร์นะคะ จะดูได้เลยว่า ฝั่งนี้ทากับฝั่งนี้ไม่ทาก็คือเนียนเนียนขึ้นนะคะ ฝั่งนี้ก็จะมีฝ้ากระของเหลืออยู่เนาะ ฝั่งนี้ก็จะเนียนได้ในอีกระดับหนึ่งเลยจ้า ก็จะทาไปเลย ทาไปเลยจุ
แม่ว่าดูไปเด้อ
แล้วก็จะมาลงอีกข้างนึง อันนี้ จะ อบ แห้งเร็วนิดนึงนะคะ แล้วก็จะพยายามเกลี่ยเร็วๆเนาะ จะลงอีกข้างนึง โอ้มันเล่นอะไรอ่ะ ก็จะลงไปเลยอีกข้างนึงนะคะ จมูกด้วย แบบนี้เลย แล้วก็จะลงไปเลยจ้า ลงด้วยความรวดเร็ว แปรงอันนี้ดีจริงๆนะคะ ไม่ได้โฆษณาให้นะ ไม่มีสปอนเซอร์นะคะ บัสเวิร์กนะคะ แปรงคอนซีลเลอร์ เอ้ย ไม่ใช่แปรงรองพื้น แบบลงผิวได้เนียนไม่เป็นเส้นเลยนะคะ ลงผิวได้เนียนจริงๆเลย ทำความสะอาดง่ายด้วยนะคะ มันจะทำความสะอาดง่ายแบบ ล้างง่ายนะคะ ล้างออกง่ายด้วยนะ นี่ก็จะได้เนียนๆแบบนี้เลย แล้วก็ที่จมูก ก็จะมาลงที่จมูกต่อ คือเราจะไม่ลงบริเวณนี้นะคะ ที่โซนตรงนี้ขึ้นมา เพราะว่า ช่วงกลางวันอ่ะ มันจะตกร่องได้ง่ายเนาะ เราจะไม่ลงช่วงนั้น เราจะลง เฉพาะแบบนี้ไปเลยนะ เนี่ย ก็จะได้ประมาณนี้นะจ๊ะ เนียนขึ้นไปอีก มาต่อกันนะคะ เมื่อกี้ตัดไปเนี่ยค่ะ ลงแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยจ้า ดูเลย แต่ก็ยังไม่พออยู่ดีนะคะ คอนซีลเลอร์อันนี้ใช้ดีจริงนะคะ ของกิฟฟารีนเบอร์232นะจ๊ะ ใช้จนหมด ต้องจกแล้วจ้ะ ใช้ระบบจกอีกแล้ว เนี่ยค่ะ ก็จะมาปาดปาดกันเลย ปาดลงไปเลย ที่ลงแบบนี้นะคะ บริเวณหน้าแก้มก็คือจะปกปิดฝ้ากระนะคะ ช่วงที่เรา มีจุดบกพร่องนะจ๊ะ นั่นแหละจ้ะ ปิดมันไปเลย อย่าให้ใครได้เห็น ก็จะประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ตัวเดิมค่ะ แปรงบัสเวิร์กนะคะ แทบแทบแทบลงไปนะคะ รอบนี้เราจะไม่ลาก เหมือนบีบีนะคะ เราจะ มาแทบแทบกัน อันนี้งานผิวแบบสำหรับคนแบบ หน้ามันไม่ได้เนียนตั้งแต่เกิดนะ เนี่ยก็จะลงแบบนี้เลย จุ๊บ <coughs> ขออภัยนะคะ เราแท็บได้ที่แล้วใช่ไหม ต่อไปเราก็จะมา นี่ จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ โรแมนนะคะ ในการ อะไรจ๊ะ แก้มนะคะ ตรงนี้นะคะ แค่นี้เป็นรูปหัวใจ แล้วก็เบลนไปเลยจ้ะ ก็จะเบนไปเลยจ้ะ เบนไปแค่นี้นะคะ แต่งตามให้เหมือนเราถ่ายรูปในฟิลเตอร์เลยอะทุกคน เนี่ย จะลงแค่เนี้ย แค่นี้นะจ๊ะ ก็จะเบนไปเลย ถ้าเพื่อนๆนึกภาพแบบในฟิลเตอร์ในแอป TikTok อะไรพวกนี้ออกนะคะ ก็จะประมาณนั้นเลยแหละ นั่นแหละ เราจะทำให้เหมือนให้ชีวิตจริงเราอะมันเหมือนในฟิลเตอร์ในแอปประมาณนั้นเลย แต่งประมาณนั้นเลยนะ นั่นแหละ แล้วก็ที่จมูกนะคะ นิดนึง ให้เหมือน อ๋อ อันนี้ตากแดดมานะจ๊ะ กินส้มตำมาแล้วมันแดง นิดเดียวนะคะ อย่าเยอะ อะไรจะเบอร์นั้น ต่อไปนะคะ เราก็จะมาลงคอนซีลเลอร์กัน คอนซีลเลอร์ใต้ตานะจ๊ะ มา <laughs> กลับมาแล้วค่ะ ในที่สุดก็เจอแล้วนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ยังอยู่กับเรา Bye Bye Under Eye นะคะ Is Cosmetic นะคะ เบอร์ 20 Medium นะจ๊ะ อันนี้ก็จะหลอดละประมาณ 1,200 ได้นะคะ แต่ว่าพูดถึงมันคุ้มนะคะ ใช้ได้นานจริงๆอ่ะทุกคนเนี่ย ใช้ได้นานมากเลย 1,200 แต่ว่าใช้ได้นานนะ ใช้ได้เป็นปีอ่ะ มาค่ะ เดี๋ยวมันจะยาวเกินคลิป นี่ค่ะ พอลงทุกอย่างเสร็จนะจ๊ะ ก็จะมาเลยเหมือนเดิมค่ะ เซตด้วยแป้ง หมดไปแล้วนะทุกคน ใช้มาหลายเดือนแล้วอ่ะ มันเพิ่งหมดไปแล้วเราก็ซื้อมาอีกนะคะ ใช้ดีเหมือนเดิม BB Perfect Sasi BB Perfect Powder นะคะ แป้ง BB นี่ยังไม่แกะเลย อันเดิมมันหมดไปละ เดี๋ยวเรามาแกะก่อนนะ แกะเสร็จแล้วนะ เหมือนเดิมค่ะ เทลงไป ไม่ต้องเยอะนะคะ แล้วเราก็จะมาใช้แป้งตัวเดิมค่ะ แปรงของกิฟฟารีนนะคะ เหมือนเดิมก็จะมาวน เคาะเคาะเคาะสักหน่อยนะคะ เคาะนิดนึงแล้วก็จะมาลงที่หน้าแก้มเลยนะจ๊ะ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ จะมาลงอีกข้างหนึ่งนะคะ ดูนะคะ ข้างที่ลงไปแล้วนะคะ มันจะไม่มีความมันแวววาว แต่ข้างที่ยังไม่ได้ลงมันก็จะ มีความแวววาวนะจ๊ะ นั่นแหละ เคาะเคาะเคาะแล้วก็มาลงอีกข้างนึงนะจ๊ะ บอกเลยนะคะว่าแต่งหน้าแบบนี้คือน่ารัก แล้วก็มันเป็นธรรมชาตินะคะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาลงที่ เปลือกตากันนะคะ อายแชโดว์ ใช้เป็น ODBO เบอร์ 03 นะคะ ODBO นะจ๊ะ เราจะใช้สีนี้นะคะ เนี่ยค่ะ สีตรงกลางข้างบนตรงนี้ก่อนนะคะ ใช้นิ้วนะคะ เราจะลงที่บนเปลือกตา ทั้งหมด ทั้งหมดแบบนี้เลยนะคะ สองข้างเลย เนี่ยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาใช้สีนี้นะคะ เนี่ยค่ะ สีข้างล่างตรงนี้นะคะ ทาบริเวณหางตานะคะ ทานิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องทาเยอะนะ ค่ะมาต่อกันค่ะ ใช้สีนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ทาบริเวณหางตานะคะ ตรงนี้ ช่วงหางเท่านั้นนะคะ แค่ตรงนี้นะ แล้วก็ทำอีกข้างหนึ่ง ค่ะ แค่นี้พอนะคะ มันยังไม่เท่ากัน ข้างมันเท่ากันไปเลย เท่ากันยังอ่ะทุกคนเท่ากันยังอ่ะเท่ากันแล้วนะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาใช้สีตรงนี้นะจ๊ะ ทาบริเวณหัวตานะคะ ใช้นิ้วนะคะ เป็นกลิตเตอร์นะคะ ตรงเนี้ย ให้บริเวณหัวตาไปเลยจ้า พอนะคะ ข้างหนึ่ง เป็นอันเสร็จนะคะ ต่อไป ใดๆก็คือ จะมาเขียนคิ้วกันนะจ๊ะ แต่ว่าปกตินะเราจะเป็นคนที่ จะทามัสคาร่าก่อนที่จะเขียนคิ้วนะจ๊ะ ขอทามัสคาร่าก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าเราจะเขียนคิ้วเป็นอันดับสุดท้ายคือ เราจะได้รู้ว่าตาเรานะคะ ลูกตาของเรามันประมาณไหน แล้วเราควรจะเอาคิ้วประมาณไหน คิ้วที่เข้มหรือว่าคิ้วที่จางนะคะ เพราะว่าถ้าเราลงคิ้วไปก่อนนะคะ ถ้าคิ้วเข้มไปเราจะแต่งตายากขึ้นมาไหม อะไรประมาณนี้อีกนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะลงทุกอย่างบนตาให้เสร็จหมดก่อน แล้วถึงจะเขียนคิ้วเป็นอันดับสุดท้ายนะคะ ถึงจะ balance กันทุกอย่างนะคะ ก็จะมาลง มัสคาร่าก่อนนะคะ เราจะลงที่บริเวณใต้ตาก่อนนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเสร็จแล้วเราถึงจะมาลงที่ ข้างบนนะคะ อันนี้คือลูกตากลมโตเลยนะคะ มัสคาร่า ลืมบอกนะคะ เราใช้มัสคาร่าของ Magic In Beauty Magic Lashes 01 Long Black นะคะ ของทุกอย่างที่เราใช้นะคะ ส่วนมากจะมาจากที่เซเว่นเท่านั้นนะคะ เพราะว่า หาซื้อง่าย เอาจริงนะทุกคน ของทุกอย่างที่เราใช้อ่ะ มันไม่จำเป็นต้อง ไปซื้อแพงนะคะ ตามแบบพวกบล็อกเกอร์ดังๆก็ได้ เราใช้ที่เรามีอยู่ ที่มันหาซื้อง่ายนะคะ แล้วเราก็เอามา adapt ใช้เอาเนาะ เรามาพยายาม จะเห็นไหมคะว่าข้างที่ปัดมัสคาร่าแล้ว กับข้างที่ยังไม่ปัดนะจ๊ะ โอ้โห อันนี้ 49 บาทนะคะ ราคา 49 บาทได้ขนตาขนาดนี้เลยเหรอแม่ ปาติโท ส่วนตัวเราคิดว่ามันขึ้นอยู่กับ การที่เรานำมาใช้มากกว่านะคะ ของถูกของแพงนะคะ ถ้าเราใช้เป็นนะคะ ใช้ถูก ใช้ให้ถูกวิธีนะคะ มันก็น่าจะดีกับตัวเรานะ ถึงใช้ของแพงไป ใช้ไม่เป็น บ้างมัน ก็เสียตังค์เปล่าอะค่ะ สำหรับเรานะคะ เราใช้แต่ของถูกนะคะ อาจจะมีเป็นพวกแปรงบ้างนะคะ ดูนะคะ ข้างที่ทามัสคาร่ากับข้างที่ไม่ได้ทาค่ะ เราจะมาทาข้างบนกันด้วยนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะมาลงข้างบนกันนะคะ ดูว่าจะเป็นยังไงเนาะ เราจะลงให้มันข้างเดียวก่อนนะ เราจะลงข้างเดียวก่อนนะคะ ลงให้มันดูว่ามันความแตกต่างเป็นยังไงนะ มันจะนานกับไอ้ตรง <laughs> ขนตานี่แหละเนาะ มันจะนานหน่อยนะคะ แต่ว่าก็ดีนะ สังเกตดูนะคะ ข้างที่ลงมัสคาร่าเสร็จแล้วนะคะ ตาจะดูกลมโตสวยมาก แต่ข้างที่ยังไม่ได้ลงนั่นนะคะ ประมาณนั้นแหละ ค่ะ แล้วเราจะมาลงอีกข้างหนึ่งให้เท่ากันนะคะ ค่ะ แล้วเราก็ไปลงทั้งสองข้างให้เท่ากันแล้วนะจ๊ะ มันเท่ากันหรือยังเนี่ยทุกคน ยังไม่เท่าอีกเหรอ เติมอีกนิดนึงแล้วกัน <laughs> ข้างนี้มันก็ยิ่งจะบานกว่าข้างนี้นะ เราจะเป็นคนที่ไม่ชอบใช้ขนตาปลอมเลยนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เคืองอะค่ะ อยากดูให้มันเป็นแบบธรรมชาตินะ เป็นคนที่ไม่ชอบใช้เลยนะคะ ในเมื่อทั้งหมดทั้งมวลเสร็จหมดทุกอย่างแล้วนะคะ เราก็จะมาใช้นี่ค่ะ Brow It นะจ๊ะ เขียนคิ้วนะจ๊ะ เราจะใช้เป็นเบอร์ที่อ่อนที่สุดนะคะ ในการลงคิ้วไปเลยจ้ะ เนี่ยนะคะ มีคนทักมาถามชื่อช่อง YouTube น้องชายนะคะ สักครู่นะจ๊ะ เดี๋ยวจะตอบให้ พี่กำลังอัดคลิปอยู่จ้า ได้ไปแล้วครั้งหนึ่ง <laughs> ทุกคนคะ ทุกคนดูนะคะ ข้างที่มีคิ้วนะคะ กับข้างที่ไม่มีนะคะ คุณหลอกดาวมาตลอดนะคะ บอกแล้วนะคะว่าการแต่งหน้านะคะ มันทำให้ ชีวิตเปลี่ยนนะคะ สังคมเปลี่ยนได้นะ มุมมองความคิดคนก็เปลี่ยนไปด้วยนะจ๊ะ จากที่คนเคยมองเราไม่สวย ทำไมวันนี้มันดูดีขึ้นวะ มันสวยขึ้นวะ มันได้อะ มันได้ใจอะทุกคน เนี่ย เพราะฉะนั้นการแต่งหน้านะคะ จำเป็น มาก ใช้คำว่ามากๆเลยแหละ ใครจะว่าเราตอนไม่แต่งไม่สวยอะไรไงก็ช่างนะคะ เราก็เป็นคนหนึ่งเนี่ยค่ะที่ ตอนไม่แต่งก็ไม่ได้สวยนะ แต่คน ก็มันอยากสวยอะ มันก็แต่งอะทุกคน เป็นกำลังใจให้คนที่หัดแต่งหน้าใหม่ๆนะจ๊ะ แล้วยังไม่รู้ว่าจะเริ่มอะไรยังไงนะคะ มาค่ะ ก็มาต่อกันอีกช่วงหนึ่งนะจ๊ะ อีกข้างหนึ่งนะคะ ให้มันเท่ากัน เท่ากันก่อน มันเท่ากันยังอะทุกคน ถามใครวะ ถามกูเอง อ่ะ อีกข้างหนึ่งแล้วกัน ยังไม่เรียบร้อย อ่ะ โอเคจ้า ก็จะได้รูปประมาณนี้นะคะทุกคน แต่เอาจริงเรายังไม่ได้ทาปากเลยเนี่ย มาเติมปากดีกว่าเนี่ยค่ะ เราใช้คอนซีลเลอร์ที่เหลือนะคะ มาเติมปากกัน แต่ที่จริงปากมันชมพูอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าใช้ตัวนี้นะคะ ใครที่สูบบุหรี่ ดำกรรมพันธุ์ตั้งแต่เกิดนะคะ ครีมแก้ปากดำนะคะ ชมพูจริงอะไรจริง อันนี้ยังไม่ได้ทาลิปเลยนะคะ เนี่ย ไม่ได้ทาลิปเลย ทาแค่ตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นนะจ๊ะ นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทาลิปกันก่อนเนาะ ลงคอนซีลเลอร์ก่อนแล้วกัน ยิ่งมาร์กไว้ช่วงกลางคืนนะคะ ปากมันยิ่งชมพูชมพู มันจะชมพูไปไหนเนี่ย ไม่ต้องไปสักปากให้เสียเงินเยอะนะคะ เพียงหลอดละ200 บาทเท่านั้น แล้วก็ทาลิปง่ายด้วยค่ะ จะทาสีอะไรก็ง่าย เข้ากับปากเรามาก ดูดิ นาน ว่าแล้วก็ไป นั่นนั่นนั่นเห็นบ่ล่ะ เห็นบ่ล่ะ เห็นบ่ล่ะ <laughs> เช็ดขอบก่อน มันแอบเลยป้ายมานิดนึง โอเค เราก็จะใช้พับตัวเดิมนะจ๊ะ มาทำการเซตนะคะ ทุกอย่างให้อยู่นะคะ ไม่ให้หายออกไป จากบนหน้าของเรานะ เดี๋ยวเราขอปัดความเรียบร้อยนิดนึง ก็จะปัดเศษสีก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีอายแชโดว์ สีคิ้วที่มันหล่นลงมานะจ๊ะ บนหน้าเรา เราใช้แปรงที่เราทาแป้งไปอะค่ะ ปัดแล้วเราก็ใช้แท็บบริเวณขอบปากนะคะ แบบนี้จ้ะทุกคน แล้วเราก็จะขอใช้แป้งสีชมพูเหมือนเดิมนะคะ ทาบริเวณแอเรียช่วงของกลางเลยนะคะ ทำให้ดูแบบชมพูบาลานซ์อะไรเบอร์นั้นอะ เน้นแค่ตรงนี้นะจ๊ะ เป็นการเสร็จนะคะ ถามว่าทำไมเราถึงไม่ไล้จมูกใช่ไหมทุกคน ก็คือ ถ้าเป็นตอนกลางวันนะคะ มันก็ไม่ค่อยอยากไล้จมูกเท่าไหร่อะค่ะ มันดูโบ๊ะ มันดูไม่ธรรมชาตินะคะทุกคน เดี๋ยวเอานิดนึงก็ได้
Oh no!
นะคะ เราจะใช้สีนี้นะคะ ในการไล้จมูก หรือว่าจะเป็นสีที่สีเดียวกับคิ้วเราก็ได้เนาะ เราจะทำการ นี่ก่อนนะ เราก็จะมาไล่ดู เราจะไล่แค่ส่วนนี้นะคะ กับแค่นี้เท่านั้นจะเป็นค่ะ มาต่อด้วยการไล่จมูกนะจ๊ะ ขนาดยังไม่ลงนะเนี่ย เนี่ยมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว เป็นไงอะ นิดเดียวมันก็มาแล้วเนี่ย เนี่ย มาละ ข้างบนเนี่ย แค่นี้พอนะคะ แล้วจากนั้นเราจะใช้แปรง อวกาศนะคะในการ เบลน <laughs> ในการเบลนนะคะ เบลนให้ทั่วเลยนะจ๊ะ เบลนมันออกไปให้มันดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น อย่างนี้นะจ๊ะ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ โอเค ประมาณนี้เลยจ้ะ แค่นี้พอนะจ๊ะ จบ สำหรับใครที่อยาก contour รอบใบหน้านะจ๊ะ เราแนะนำให้ใช้เนี่ยนะคะ ที่เขียน ขอบตาเราหรือว่าจะเป็นอายแชโดว์สีอ่อนกว่านี้นะ ในการ contour นะคะ โดยเริ่มจากโหนกแก้มลงมาเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ลงมาแบบนี้นะคะ หรือว่าจะใช้เป็นสีแป้งที่เข้มกว่าสีแป้งที่เราใช้นะคะ contour หน้าให้มันดู แต่วันนี้เราจะไม่ contour นะจ๊ะ ค่ะ อันดับสุดท้ายท้ายสุดเลยนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยคือ แต่ โรแมนลิปสกอตค่ะ เบอร์ 01 นะคะ นี่เลยจ้า เหมือนเดิม ดีเหมือนเดิม อันนี้ใช้จะหมดแล้วนะคะเนี่ย มันทำให้ปากแบบ อีนี่ไปฉีดฟิลเลอร์มาแน่ นั้นเลยอะ ร่องปากหายไปในพริบตา เสร็จแล้วจะประมาณนี้เลย ประมาณนี้เลยนะคะทุกคนนะคะ ค่ะ แล้วสำหรับวันนี้ก็ ขอปิดคลิปกันเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง พิ้งกี้ Chanel ด้วยนะคะทุกคน ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ